ในการจับฉลากเกณฑ์ทหารใบแดงมีสีขาว
มั่ว ใช่มีสีขาวจริงดิ
ไม่รู้ทำนมมาแล้วด้วยตอนนั้นน่ะ ก็เลยแบบ
เคยไปเกณฑ์ทหารไหม
เคย
แล้วเห็นอะไรบ้าง
กระดาษ A4 สีขาว <laughs> ที่พับอยู่ มันเขียนแค่บอกว่าตัวหนังสือทบ1ผัด1แค่นั้น
นี่ถ้าข้อนี้โยอยู่โยตอบได้นะ
ตอบได้อะไรแม่งยังบอกว่าไม่ใช่อยู่เลยลูกบอลสีแดงลูกบอลสีดำลูกบอลสีนี่อยู่เลย
อีฝนข้อประธานาธิบดีกูยัง
แล้วคุณตอบว่ามั่ว
มันต้องจริงดิเปลี่ยนไฟ
มั่ว มั่วมาเปลี่ยนไม่ได้แล้วมั่วเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วใบแดงเขามีสี
ขาว
คน